คุณรู้หรือไม่ว่าข้อแตกต่างระหว่างเซลล์ที่เก่งกับเซลล์ที่ไม่เก่งคืออะไร เซลล์ที่เก่งนะคะ เขาจะ บอกในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ คุณเคยสังเกตไหมเวลาคนไปซื้อสินค้าอะไรบางอย่างอะ เวลาคุณเจอเซลล์ที่เอาแต่มาถึงปุ๊บพูดเลยว่าพี่ครับสเปคสินค้าตัวนี้เป็นอย่างนี้นะซัมซุงเครื่องนี้อ๋อสเปค Dual Core อย่างนี้ ROM 8 กิก256 เมกะไบต์นั่นนี่นู่นใช่ไหมคะ คือเซลล์ที่ไม่เก่งนะ ข้อแตกต่างนะคะ เซลล์ที่ไม่เก่งเนี่ยเขาจะเอาแต่พูดเรื่องที่เขาอยากพูดนะคะ โดยแต่ว่าถ้าเซลล์ที่เก่งเนี่ยเขาจะถามคุณนะ ระยะแรกเลยนะ หลายๆคนจะสงสัยว่าอะเวลาที่เราจะขายสินค้าหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเราจะ เขาเรียกไงอะเราจะต้อง ทำยังไงให้ลูกค้าหยุดซื้อนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะจีจะบอกเลยว่า เวลาที่อันนี้สำหรับเซลล์ที่ตั้งรับนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตามบูธหรืออยู่ตามร้านขายต่างๆเนี่ย ถ้าเวลาที่ลูกค้าเข้ามานะคะ คุณจะต้องให้ลูกค้าเขาดูก่อน สินค้าคำประโยคคำแรกนะที่คุณจะใช้ได้กับลูกค้าคือ พี่คะชมก่อนได้นะ ลองเล่นก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะนะถ้าอย่างเวลาที่เจทำจีจะทำแบบนี้ แล้วเราจะเว้นระยะห่างจากลูกค้าประมาณ 1 เมตร หรือ 2 เมตรก็ได้ ให้ลูกค้าเขารู้สึกสบายใจในการเล่นนะคะ แล้วพอลูกค้าเขามีคำถามปุ๊บคุณค่อยเดินเข้าไปชาร์จเขาแล้วก็ถามว่าพี่มีแล้วค่อยอธิบายเขาคือเซลล์ที่เก่งนะหนึ่งจะสังเกตอากัปกิริยาของลูกค้าได้ว่า ลูกค้ามีความต้องการตรงไหนสงสัยตรงไหนแล้วเราตอบโจทย์นะคะเนี่ยเซลล์ที่เก่งจะเป็นแบบนี้ พูดแต่ในสิ่งที่สำคัญเท่านั้น ตอบให้ตรงประเด็นลูกค้า แล้วพอลูกค้าพอใจเขาจะอยากซื้อเองนะคะ แต่ถ้าเซลล์ที่ไม่เก่งเหรอ เซลล์ที่ไม่เก่งจะทำยังไง มาถึง เขาจะแบบพี่เขาอาจจะถามอะพี่สเปคตัวไหนอะมีเงินเท่าไหร่อะคือการไปถามอย่างเงี้ยกับลูกค้านะคะ เลยอะในตอนที่ไม่รู้จักกันนะคะ หรือลูกค้าเขายังไม่รู้สึกสนิทใจอะ มันส่วนหนึ่งก็เป็นการเสียมารยาทนะ เราจะต้องเว้นระยะก่อน ถ้าลูกค้าที่มีความสนใจจริงๆอะค่ะ เราค่อยบอกอธิบายแนะนำสเปค หรือสินค้าหรือนั่นนี่นะคะ การขายไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปถึงใส่ลูกค้าเลย 5 4 3 2 1 เป็นแบบนี้สเปคเป็นแบบนี้ มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัดเกินไปค่ะนะเพราะฉะนั้นพอเข้าใจและแยกความแตกต่างออกแล้วนะคะ ระหว่างเซลล์ที่เก่งกับเซลล์ที่ไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นเซลล์ที่เก่งนะคะ คุณต้องให้ space ลูกค้าก่อนในการลูกค้าดูสินค้า 2. ตอบข้อมูลที่ลูกค้าอยากรู้นะคะ แล้วคุณค่อยอธิบายนะคะ จะช่วยทำให้คุณเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะทลายข้อจำกัดที่คุณคิดว่าการเป็นเซลล์อะ จะต้องพูดเก่งเสมอไป จีบอกจีย้ำเสมอในทุกคลิปเลยนะคะว่าการที่คุณเป็นเซลล์ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งเสมอไป เซลล์ที่แต่ละคนบุคลิกลักษณะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนสุขุม บางคนสุขุมก็สามารถขายของได้นะ เพราะว่าเขาจะตอบคำถามลูกค้าเฉพาะสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้เท่านั้นไง เขาไม่ต้องพูดน้ำไหลไฟดับนะคะ ก็สามารถตอบได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไปติดตามความรู้มากมายที่มีอยู่ในเพจเรานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ